ก่อนนะคะ FC ว่า จะต้อง
กูจะกดอยู่แล้ว
เรามีของขวัญนะคะแล้วก็เป็นของขวัญที่ขึ้นต้นด้วยชื่อของตัวเองใช่ไหมแล้วต้องอธิบายด้วยว่าของที่เอามาเกี่ยวข้องกับชื่อตัวเองยังไง ตามตัวอักษรนะคะ พร้อมแล้วจอยเจลหรือเปล่าคะ อุ๊ยทำการแสดงมากเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ ใครจะได้ของเจ๊จอย ใช่ไหม
ฉันเหรอ
ก็ได้ของใครพี่จอยได้ของใคร ได้ของใคร
กันเนี่ย
นิชา
ได้ของนิชา
ได้ของนิชาลูกตัวเอง
ได้ของลูกเอามารับมอบค่ะรับมอบ
มอบหน่อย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 
อันใหญ่มันจะแตกมันจะแตก
อ่ะพี่จอยไม่รู้ใช่ไหม
รู้
รู้
ไม่ต้องอธิบายก่อนว่าของที่ให้มันคืออะไร
ยังไม่แกะเลยต้องแกะ
แต่ต้องแกะพร้อมกันเหรอ
คืออะไรนะ
มันต้องอธิบายได้ไง แกะเลย
มันคือ
มันก็เป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
ยังไม่บอกชื่อนะมันคืออะไรมันเป็นไง
แกะก่อนเลยเหรอ
ยังไม่แกะ
ไม่
ยังไม่ต้องแกะ
เราต้องแกะเอง
ไม่ต้องแกะ
เออเอออ่ะรับก่อนรับก่อน
รับ
แม่ก็รู้ดิ
แม่ก็รู้ดิแม่เป็นคนห่อปะเนี่ย
อ่ะน้าตักลืม cancel ชื่อนิชาออก กูจะ cancel มันคือไปแล้ววะ อ่ะนิชานิชา นิชาจะได้ของใครต่อไป
ของใครของฉันหรือเปล่า
ของฉันหรือเปล่าไม่ใช่แรก
ของฉันหรือเปล่าของฉันเลยแล้วเอ้าทำไมได้ของตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ยัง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 
เนตุ้ย
ยัง
นิชาเดี๋ยวรีมูฟก่อนนิชานิชาหมุนนะ
เอาหมุนใหม่
ของแม่นี่ไฮนะ
ไม่ แน่
ครอบครัวธุรกิจครอบครัว
นะบ๊อบ
นะบ๊อบ
นะบ๊อบ แม่ของนาตา
นะบ๊อบไม่ได้ของ
เนต้ามีโอกาสขอบคุณค่ะก่อน
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ครับ
อ่ะ นะบ๊อบจิ้ม
เออ
นะบ๊อบจิ้ม
เจอใครคนนั้นต่อ อย่าเขย่าดิมันแตกมันจะได้ไม่รู้
น่ากลัว
ของใคร
ของใคร
นะบ๊อบได้ของนะยิ้ม
รับมอบรับมอบ
อุ้ยโคตรไม่เหมาะกับพี่บ๊อบเลย
มันได้มันได้มันได้
เยว
คอยดูคอยดูคอยดู
ยิ้มยิ้มมาหมุนดิ เดี๋ยวเราจะหมุนโอ้ย จิ้มก็ได้
เมนตันเปล่า
ไม่ใช่ เอาตา
อดแล้วอด
กรีดเลยค่ะเขากรีดอ่ะ
เอาพี่ตั๊กรับมอบ
เอ้าแกทำไมแกไม่กดรีมูฟออก
เอามอบมอบ
มอบอุ๊ยเด็กสองคนนี้แบบตาเขม็งเลย อย่าบอกเด้อว่าเด็กของตุ่ง ของจอย
เอาไปเลยจ้ะ
กูจะไม่พากจากกันเลยกูจะไม่พากจากกัน
พี่จอยมอบมอบ
มอบ มอบค่ะเนตันบอกเนตัน
เหลือ3 ชิ้นนะ
พี่จอยไปแล้ว
นี่เนตัน
ของคุณตั๊กยังไม่ได้ออก
เออเมื่อกี้ของพี่ยังไม่ออกใครเมื่อกี้เจ๊จอยอ่านเริ่มกดไปใครยังไม่ตุ้ง
ตุ้ง
อ่ะน้องติ้งน้องติ้งน้องติ้ง
อย่ามาได้ติ่งได้ตัก <laughs> ลบออกกันเด้ออีหลี ลบออกก่อน
รีมูฟก่อนแล้วขึ้นก่อนแล้วขึ้นก่อน
ลบออกลบออก
รีมูฟอ่ะอาติ้งเหลือสามติ้งได้ของตัวเอง
ของ
ของตั้นหรือเปล่า
เนตันไว้
เนตัน
ได้ของเนตัน
ไปมอบให้นาติ้งเลย
รับมอบรับมอบ
แม่ลูกผูกจิต
แม่ลูกผูกจิต
เนตันต้องกดว่าเนตันจะได้ของใครพ่อหรือของนาติ้งอย่ามาได้ของติ้งเอาแล้วนัดกับที่ได้เจะของ เอาได้ของพ่อส่งเอาไปมอบให้พ่อ
ครอบครัวจริง
ธุรกิจครอบครัว
มอบให้พ่อ
อ่ะเอ้าเนตันกองไงกองงูเนาะกองเกิบหรือเปล่านี่
อันนี้ของพ่อ
ของพ่อนี่ของพ่อ
พ่อแม่มอบให้เนตัน
เอาพ่อมาเนตันขอโทษขอโทษไป
มอบให้
เออเอามอบเออ
เนี่ยจะพูด
ดูดูนะ
แล้วก็พี่ติ้งมอบให้พี่นัท
นี่ของหนูค่ะ
เออแล้วก็ให้เออ
อะไรอ่ะ
แยกจอยเอียง แล้วทีนี้ทุกคนทุกคน
ของพี่อยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนก็จะ
ตอนกับยิ้มก็
แกะเลยเหรอ
แล้วไปด้วยกัน เธอก็แลกกับน้อง ใครจะแลกกับนายยิ้ม
ใครจะเลขใคร
ใครแรกกันนะยิ้ม
ใครจะแลกกับนายยิ้ม ใครจะแลกกับนายยิ้ม
เนต้าใครแรกกันนะยิ้ม
แยกกับแลกกับนายยิ้มไป
แลกไหมเอาแลกกันนะยิ้มอ่ะเออ
แล้ว
อะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญว่า
ใช่ไหม
แล้วต้องอธิบายว่า
เอาใครก่อนมาแกะพร้อมกันเลยเหรอ แกะเลย
แกะพร้อมกันเลย แกะเลย
นิชาแกะแกะให้แม่ด้วย
นาตาก็อยากรู้เหมือนกันว่าในนั้นมันมีอะไร มันนิชาได้ไปแล้วอันหนึ่งนะนิชาได้ปูของใครหนูได้ของใครนะบ๊อบอุ้ยอุ้ยเขาได้สมใจอยากมากเลยอะ
บอกแล้วมันส่งไปขายไม่ได้
เอามานี่เดี๋ยวเราจะช่วย
น้องติ้งได้อะไรคะ
นาได้หนังสือไม่ใช่ เดี๋ยวสิ
ต้องตรงตัวตามอักษร
น้องติ้งได้ของใครของเนตัน
ของเนตัน
เนตันเนตันอธิบายนะคะเนตันเอานี้ให้น้องติ้ง
มันคือตัวอี
มันคือตัวอะไร
ไฟหัว
อย่าเพิ่งบอกสิ
จริงเหรอน้ากำลังอยากได้พอดี
อันนี้นาตาได้ของใครได้ของแม่จอย
แล้วหนูคืออะไร
พรชนก
แล้วตั๊กไม่มีแฟนเลยหาแฟนให้แล้วตั๊ก
โอ้ยนาตาเจ๊จอยมาถ่ายใกล้ๆหน่อย
อ่ะอธิบายก่อนของพี่บ๊อบคือ
อ้าวเนตันอธิบาย
ของพี่บ๊อบคือ
เบบี้ที
คืออะไรอ่ะ
เบบี้ที
ไม่บอใบไม้ อ๋อเบ
เบบี้
เหรอ
อ่ะกลมจุ่มแล้วเกี่ยวกับอะไรกับตัวอักษร
เบบี้
บอใบไม้
เบบี้ที บ๊อบบี้ ของนาตั๊กทำไมนาตั๊กได้อันนี้
โอ้แล้วจะแกะยังไงวะเนี่ย
เพราะว่า แม่คือพรชนกนะตั๊กเอาพัดลมไปค่ะ
เอ้ยพัดลม
อุ้ยนาตั๊กได้แฟนใหม่ด้วยอ่ะ
หาแฟนให้น้าตั๊กนะคะ
หาแฟนใหม่ให้นาตั๊กนะคะ
ใช่ค่ะ
แฟนคืออะไร
ของพี่นัทพี่นัทคือเน็ก Pillow หมอนรองคอ
โอ้โห
โอ้เน็กเน็กตัว
หอหีบนะ
ตัว N ตัว N
ตัว N ไง
ตัว N เน็ก
Neck ไง neck pillow
แม่
แต่หอหีบนำหน้านะหมอนอ่ะ
เอาเราภาษาอังกฤษได้
กะว่าให้แต่
เซ็ตแต่งหน้า
ยิ้มยังไงเนี่ย อธิบาย
เอ้าของสาสีดิ
โอ้สันสี
เต็มเลยนะ
สิริพาก็ได้นะ
สิริพาก็ได้นะ
สาสีหมดเลยนะ
แกแลกกัน
แลกมาพี่ตั๊กไหม
ยิ้มถึงบอกว่ายิ้มเห็นพี่ติ้งใช้ยิ้มบอกว่าเหมาะกับพี่ติ้งมาก
สลับกับตุ้ม
ปาก
หนูก็แกะไม่ได้สักที ส่วนอันนี้คือ
ฉันอยากได้ทุกอันยกเว้น
อ่ะ
แกะเลยไหม
แกะเลย
นิชาแกะให้แม่เลยค่ะแกะให้แม่เลย ส่วนของแม่นะได้ของนิชากร
สี่อันนี้นะ
มานี่ของแม่นะ
เออของแม่ค่ะ
อยากเห็น
ของแม่ค่ะของแม่
อยากเห็นด้วยอยากลุ้น
อยากรู้นะอยากรู้กล่องจุ่มอ่ะ
อย่าเพิ่งอยากได้ตัวนี้
อันนี้คือ
เขาชอบสีม่วง
วัสลีน วิมลรัตน์วัสลีน
พอดีจี้มาปากแห้ง
เอาไว้ทาเวลาที่ปากแห้งนะคะ
อันนี้คือนาฬิกานะคะ กลัวแม่ไม่มีเวลาให้ค่ะ
ให้พี่นัท
อันนี้ของพี่นัทได้วัสลีนจากน้องติ้งวิมลรัตน์นะคะ
น่ารักปุ๊กปิ๊กเชียร์
ส่วนแม่จอยได้นาฬิกาจากนิชากร
จากร
เอาไทยเฮือนเดียวกัน นอนหนูใช่ไหม
เออน้องหนู
นัตติ้งได้อะไรของเนตันคะ
อะไรนะเนตัน
Night Light ตัว N ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตัวนอนหนูด้วย เนตันนรพัฒน์ของครูตั๊กเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะ
นี่แล้วมันนะ
แฟนใหม่ใกล้ฉันนะเนตันมาดูดิ แฟนใหม่ใกล้ฉัน น่ารักปุ๊กปิ๊กเย็นไหมโอ้โห แฟนใหม่เย็นมากเลยนะคะ
ตัวนี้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 ยกเว้นสองตัวนี้
มา
มาแกะเลย
หนูคิดมากมากเลยนะตอนหนูซื้อ
สอง
เอาแบบ
แต่เก๋มากเลยนะ
โอ๊ยนาจักเรื่องอะไรให้
ดูสิว่านาตักให้กองชุมตัวไหนตัวไหน ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ดเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอาการ์ดให้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา เออ
เดี๋ยวฉันเอาการ์ดให้เหมือนกัน
เออเธอแกะเธอห้ามเห็นนะ เธอเอาการ์ดออกก่อน เธอเอาการ์ดออกก่อน เอาการ์ดมาฝากนาตัก เอาการ์ดมาฝากนาตัก เธอเอาการ์ดมาฝากนาตัก
เห็นแล้ว
ไหนเธอได้ในสิ่งที่เธออยากได้ไหมแทนแทนแทนกองชุมแพนด้านาตักก็ไม่รู้หรอกนะ เธอได้สิ่งที่เธอชอบเปล่า
ขอจับหน่อยนุ่มๆทำไมอ่ะ
กรี๊ดโชว์โชว์เลย ชอบไหมคะโอ้โหฉันไม่เคยเห็นใครดีใจเท่าเธอมาก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยมันเป็นตัวโชว์เลยนะ ตัวโชว์ที่แบบ
ตัวหน้ากล่อง
บอก
เธอเอากล่องมาสิขอดูกล่องเอาแม่ขยำทิ้งแล้วมึง แม่ขยับไม่มีอารมณ์เลยอ่ะโอ้ยเธอโชว์หน่อยว่าเธอได้สีไหนคะ
ไม่อันนี้มันปลากระเบนนี้มันปลาฉลาม
ไม่แต่ก็ได้อยู่นี่เธอสีนี้ใช่ปะ
ปลากระเบน
เอ๊ะเลิศเนาะนี่เนตันเอาโชว์หน่อยอ่ะเดี๋ยวเราตั้งถ่ายรูปให้นะคะ นี่โอ้โห เดี๋ยวทีละคิวหนึ่งสองสามแชะนิชากร
ได้ปลากระเบนแล้วนี่เหรอ
นิชากรเธอไม่ได้ซ้ำตัวปูเหมือนนตักก็พอแล้ว อ่ะเข้าคู่กันเข้าคู่กันแล้วโชว์หนึ่งสองสามแชะอ่ะพวกเราก็ได้ของขวัญปีใหม่กันแล้ว เข้ามาหน่อยขอหน้าหน่อย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนง่วงนอนแล้วบุยบุย